สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fairy Tale Tarot เทพนิยายทำนายรักนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันหน้าท้องพระโรงตรงนี้อีกเช่นเคย มาอ่านไพ่ทำนายรักกับซิสนะคะ ดรดูของพวกคุณหรือหมอดูที่พวกคุณเรียกนั่นเองนะคะ อยู่ๆเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรซิสก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ มาค่ะวันนี้เราจะไปเล่นกันในลักษณะที่ว่าไล่กันไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเรื่องราวของความรักอยากจะบอกอะไรกับคุณ ใครที่พลังงานตรงกัน ใครที่เข้ามาเจอคลิปคลิปนี้นะ มาลองดูว่าพลังงานของคุณตรงกับ คลิปคลิปนี้หรือเปล่า มันมีคำตอบหรือมันมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกถึงคุณหรือไม่ อ่า ไปลุยกันเลยจ้า เรื่องราววันนี้ จะเป็นของใคร คลิปนี้ทำมาเพื่อใครนะคะ ไปดูกัน อุ้ยขอโทษ โดนกล้อง The View ออกมา คลิปนี้ ต้องการอะไร สื่อถึงใคร ขอให้บอกพลังงานของคนที่เข้ามาดูให้ตรงๆด้วยนะคะ ขออีกห้าใบ เช็คพลังงานกันให้ละเอียดละเอียดเลย จะได้แบบ แม่นๆนะจ๊ะ <laughs> Wheel Fortune Empress Queen of Cups Seven of Swords The World โอ้ยแม่เจ้า ซิสมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆที่มาดูตอนนี้ตรงนี้นะคะ คุณเป็นที่รักจังเลยอะดูเหมือนคุณแบบ ถูกรัก คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนที่แบบใครๆก็มารุมรักหลงรักคุณ คุณมีความ perfect ในชีวิตนะ เยอะแยะอย่างเลยอะ แล้วเราเหมือนกับว่าคุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็นสิ่งนี้นะคะ ให้มั่นใจนะ แต่ไอ้ความที่คุณแบบ hot คุณแบบ perfect ไปซะเยอะอย่างแบบนี้มันเอง ซิสมีความรู้สึกว่าคุณเองก็ลำบากใจนะ กับการที่คุณจะแสดงออก กับการที่คุณจะสื่อสาร กับการที่คุณจะแสดงความเป็นตัวตนของคุณจริงๆออกไปอะ ซิสมีความรู้สึกว่า คุณเอง กลับรู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณอยู่ในพลังงานของคนที่ ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ซิสขอพูดอย่างนั้นนะ ทั้งๆที่คุณมีดี คุณมีคนมารัก คุณมีคนมาชอบ คุณมีพลังงานดีๆในตัวนะคะ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนมีเมตตา แล้วก็ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกดีไปด้วยนะคะ เออ แล้วคุณก็เป็นอะไรที่มีพร้อมทุกอย่างอะทรัพย์สินเงินทองหรือแบบครอบครัวหรือหลายๆอย่างในชีวิตของคุณดูเหมือนพร้อมหมดไปไปทั้งหมดอะนะ แต่ตัวคุณเองกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณไปฟังอะไรมาหรือคุณไปโดนสื่อกล่อมเกลาอะไรของคุณมาทำให้คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ตัวตนของคุณ คุณยังไม่พอใจในสิ่งที่คุณเป็น คุณยังรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้ คุณจะต้องดีกว่านี้ หรือคุณยังไม่ดีพออะไรแบบนี้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ซิสมองเห็นจากหน้าไพ่ตรงนี้ เหมือนกับว่าคุณอาจจะเสพแฟชั่นเยอะเกินไป หรือคุณอาจจะเสพศัลยกรรมที่แบบเขากำลังฮิตต้องมีตาสองชั้นต้องคางยาวๆ ต้องจมูกแหลมๆ ต้องหน้า V shape อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ซิสยกตัวอย่างนะ คือพอกระแสหรือพอเทรนด์มันมาอย่างนั้นเนี่ย คุณกลับรู้สึกว่าคุณยังไม่พอใจกับตัวเองว่าคุณยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ หรือเป็นนะแบบคางคุณยังไม่แหลมพอหรืออะไรแบบนี้คุณ คือทั้งๆที่คุณมีดีอยู่แล้วอะเต็มที่เลยนะ คุณสวยแบบที่คุณเป็น คุณดีแบบที่คุณเป็น และคุณก็มีอะไรที่เต็มอิ่มในชีวิตของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคุณไปโดนสื่อภายนอกหลอกคุณเข้าเข้าแล้วนะ ถ้าคุณรู้ว่าชีวิตคุณมีดีขนาดนี้แล้วเนี่ย เออไม่มั่นใจซิสก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะ <laughs> พลังงานของคุณประมาณนี้ มีดีในตัวแต่ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองมีดี โอเค เออ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ แม่จ๋า พ่อจ๋าที่มาดูกันเนี่ย อืม ซิสยกตัวอย่างให้เท่านั้นนะ แต่คุณลองไปคิดดูว่าพลังงานของคุณตอนนี้จริงจริงไหมอย่างที่ซิสพูดนะคะ ถ้าจริงพลังงานมันประมาณนี้นะ คุณมีดีแต่คุณไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองมีดีนะคะ ไปต่อ คลิปนี้น่าจะมาเพื่อคุณนะ มาดูเรื่องราวความรักกัน channel นี้ เน้นๆนะคะ รักรักลุ้นลุ้นฟินฟินจิกหมอน <laughs> หรือไม่ก็หมอนเคลี้ยงทิ้งนะคะ ประมาณนี้ ไปคืนนี้จะหลับฝันดีกันหรือไม่ไปดูกัน ความรักอยากจะบอกอะไรกับคุณขอดูไพ่ใกล้ๆและให้คุณเห็นด้วย แปดเหรียญออกมา Page of Wands ออกมา แล้วก็ The Tower อืม ซิสมีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องที่แบบในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะนะ ฉุกละหุกเกิดขึ้น หรือมันมีความแบบสะท้านสะเทือนจิตใจของคุณเกิดขึ้น เหมือนกับว่าฉันก็อยู่ดีๆ แต่อยู่ๆ มันก็แอบเหมือนกับว่าไปปิ๊งใครเข้า หรือมีเรื่องของความรักจุติขึ้นในหัวใจของคุณอะไรทำนองนั้นนะ เหมือนกับฉันก็อยู่ของฉันดีๆ ฉันไม่ได้ไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนหรือหรือเสี้ยนวิ่งมาตามเท้าฉันอะไรทำนองนี้นะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่คุณกำลังรู้สึกหวั่นไหวใหญ่โตอยู่ในเวลานี้นะคะ มีอะไรต่อไพ่อยากจะบอกอะไรอีก เกิดอะไรขึ้น ห้าถ้วย Justice <laughs> เหมือนเสี้ยนที่เข้ามาตำคุณเนี่ยนะ โอ้ยแม่เจ้า เอามาแบบฉึกฉึกหัวใจเลย คุณกำลังปวดใจอยู่กับเรื่องของความรัก หรือคนที่เข้ามารักคุณ หรือคนที่คุณบังเอิญไป เอ่อ เดินบั๊มกับเขาเข้า แล้วก็รู้สึก โอ๊ย ถูกใจ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บ้าไปแล้วฉัน อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กลายเป็นว่า เฮ้ย ต้องมาเพ้อเพ้อถึงเขาแบบแอบเจ็บอยู่ลึกๆในหัวใจในเวลานี้ คุณพยายาม balance ตัวเองในความคิดกับความฟุ้งซ่านของตัวเองนะคะ ก็รู้ตัวว่าฟุ้งซ่าน หรือก็ ก็รู้ตัวว่าเยอะไปแล้ว อะไรอย่างงี้นะ ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่า เฮ้ย มันไม่ ไม่ใช่เวลานี้ มันไม่ ยังไม่ถูกบริบท มันยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะมีความรัก หรือแบบว่าความรักที่เข้ามาวิ่งชนคุณเนี่ย มันไม่ถูกจังหวะนะคะ มันก็เลยมีความเจ็บ นะ เจ็บอื่นๆอยู่ในขั้วหัวใจอะไรประมาณเนี้ย มีอะไร สี่เหรียญ สามไม้ The Chariot ตอนนี้นะ ซิสมีความรู้สึกว่าคุณไม่กล้าทำอะไรมากไปกว่านี้ ได้แต่แอบคิดแอบหวังอยู่ในใจ เงียบๆนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของคุณนะ มันเหมือนกับว่าคุณก็มองดูลู่ทางแล้วมันก็ไม่มีความน่าจะเป็นไปได้สักเท่าไหร่เลยก็ที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาได้ หรือคุณเองก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยปาก หรือไม่กล้าที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองจริงๆนะ หรือ เหมือนเหมือนกับว่าคุณกักเอาไว้อะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณก็กักเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเยอะหรือแบบพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ เกินเยียวยาหรือเกินที่จะควบคุมได้อะไรทำนองนี้คุณพยายามควบคุมตัวเองอย่างรุนแรงซิสมองเห็นอย่างนั้นนะ เออเจ็ดดาบมาอีกแล้ว สองเหรียญแต่ก็ไม่ว่ามันก็วนเวียนอยู่ในชีวิตจิตใจของคุณนะคะ ซิสมองว่าคุณน่าจะมี ฐานะมีบริบทในชีวิตในสังคมที่มันลงตัวแล้วอะถ้าไม่ใช่คุณก็เขาอะและรักครั้งนี้ที่เกิดขึ้นซิสมีความรู้สึกว่ามันแอบเผลอใจนะคะแอบเผลอใจแอบ ไปชอบใครที่แบบเขาอาจจะแต่งงานแล้วหรือมีเจ้าของแล้วหรือมีแฟนแล้วหรือไม่ตัวคุณเองก็มีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้วแล้วคุณแอบเผลอใจไปตำเสี้ยนตรงนั้นเข้านะคะเออ แล้วก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วก็บอกไม่ถูกอยู่ในเวลานี้ ไปดูซิ เซียนนั้นจะเป็นเยี่ยงไร <laughs> โอ้ย เซียนนั้นมีใจ แม่เจ้า เซียนอยากเล่นด้วย <laughs> เซียนก็มีครอบครัวแล้วแน่แล้วนะ หรือแบบก็แอบแบบก้ำกึ่งกับคนที่แบบเหมือนมีมีพันธะแล้วยังไงไม่รู้นะ มันมีสิบเหรียญออกมากลับหัวอาจจะหย่ามาแล้วนะ หรือ อาจจะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมาเจอกับเราแล้วก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเราอยากจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยกับคุณนะอยากจะเริ่มสานสัมพันธ์อยากจะเริ่มให้มันแบบจริงๆจังๆแล้วคุณก็หวั่นไหวมากนะณเวลานี้นะ ถ้าเป็นเคสของคุณยังโสดกันทั้งคู่นะ ซิสว่ามันก็เป็นเรื่องของการพยายามอยากเริ่มต้นนะคะ ในความสัมพันธ์ต่างฝ่ายต่างสนใจซึ่งกันและกันคุณก็มีดีน่าสนใจเห็นไหมเล่า บอกแล้ว ห้าเหรียญผิดที่ผิดทางผิดเวลาเขาเองอาจจะรู้สึกประเมินว่าตัวเขาเนี่ยต่ำต้อยด้อยค่าไปกว่าคุณนะคะมีตังไม่เท่าคุณมีฐานะไม่เท่าคุณมี status มีสถานภาพหรือแม้กระทั่ง เขาเรียกอะไรตำแหน่งหน้าที่การงานสู้คุณไม่ได้อะ ดูเหมือนคุณมีเหนือกว่า หนึ่งไม้ก็ออกมาบอกมันมีความรู้สึกว่าเกิดความชอบขึ้นแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีจังหวะนะมันยังไม่มีจังหวะจังหวะยังไม่โอเค ที่จะแบบสานสัมพันธ์ให้มันจริงจัง มีอะไรอีกเขาเองก็ดูเหมือนกับว่าปวดปวดปวดหัวอยู่นะณเวลานี้ ถ้าคิดจะริรักนะจ๊ะ เรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ซิสเห็น ห้าดาบนะคะ The Strength โอ้แม่เจ้าหยุดไม่อยู่ซะแล้ว <laughs> รั้งไม่อยู่นะคะตอนนี้ทั้งคุณทั้งเขาก็เหมือนกับว่าเอาช้างมาฉุดก็ไม่ไม่หยุดหยุดพวกคุณไม่ได้แล้วหยุดไม่อยู่แล้วต่างฝ่ายต่างฟิน อารมณ์ความรู้สึกไปเยอะเยอะแยะอย่างกันแล้วนะคะ มันเป็น The World ออกมาเลยนะเหมือนกับ คุณทำให้เขารู้สึกเต็มอิ่มในหัวใจกำลังทำให้เขารู้สึกลิงโลดมีความสุขอย่าง อย่างหาที่สุดไม่ได้อะไรประมาณนี้ไม่กักไม่อะไรมันแล้วปล่อยใจเต็มที่แล้วนะประมาณนี้เลย อยากไปต่ออยากมีการเปลี่ยนแปลงอยากมีความเคลื่อนไหวอยากสนิทใกล้ชิดกันมากขึ้น โอ้ยหนึ่งถ้วยออกมาชอบแล้วชอบแล้ว เซียนก็ชอบเรานะคะ จากที่เราแกว่งเท้าไปหาเซียนเนี่ยเซียนก็รักเราซะงั้นน่ะ <laughs> เท้าเราสวย เก้าเหรียญเป็นอะไรที่ ซิสมีความรู้สึกว่า ความรักครั้งนี้เหมือนพยายามพยุงตัวเองให้อยู่ในจุดที่แบบว่าไม่ ไม่ overacting หรือไม่ล้ำเส้นจนเกินไป แต่มันมีความรักเกิดขึ้นในหัวใจ แล้วมันมีความรู้สึกดีมากๆ ถูกอกถูกใจเต็มใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์มันมันพัฒนา แต่ตอนนี้ยังอยู่ในจุดที่แบบว่า ดูดูอยู่ The Sun มาละ The Sun ตามมา ความรักครั้งนี้หวือหวาเหลือเกิน Ace of Coin ซิสว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นร่วมกันเร็วๆนี้นะ อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า ได้ฟันฝ่าเหมือนกับได้ไฟท์กับความคิดความกลัวของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะเปิดเผย กล้าที่จะแสดงออกนะซิสรู้สึกอย่างนั้นว่า เอาชนะความกลัวหรือเอาชนะความไม่มั่นใจหรือเอาชนะ สิ่งที่มันแบบ ขัดขวางความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้อะเป็นเรื่องของความไม่กล้า เป็นเรื่องของความหวาดกลัว เป็นเรื่องของความ หลายๆอย่างนะซิสว่ามีมีการพยายามเอาชนะ แล้วก็ กล้าที่จะก้าวข้ามมันไปอะ อาจจะได้กล้าเปิดเผยใจตัวเอง หรือกล้าที่จะแบบ แสดงออกมากขึ้นซิสเห็นอย่างนั้นนะ ออกนอกหน้าออกนอกหน้านะจ๊ะ จะออกนอกหน้ากันมากขึ้น Page of Coins อาจจะมาในแนวแบบของการแบบหยอกหยอกนะคะ ออกหยอกหยอกเอิญเอิญมีอะไรกุ๊กกิ๊กเล็กๆน้อยๆ ทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันไม่ธรรมดาแล้วนะ หรือไม่ก็จะมีการเดินทางมาหาจากถิ่นแดนไกลนะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเขาไม่ซีเรียสนี่เขาไม่มานะเนี่ย Queen of Cups มีใจ มีใจอยากจะได้ อยากจะได้ความสัมพันธ์อันอบอุ่นเนี่ย เหมือนเขาเองก็เหงานะคะ เหงาแล้วก็รู้สึกว่าการได้เข้าใกล้คุณ การได้เข้าใกล้ความรักในครั้งนี้มันทำให้เขารู้สึกอุ่นใจ มันทำให้เขารู้สึกเต็มอิ่ม มันทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เพียงพอแล้วก็แบบ มีอะไรมากมากพอที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามนะคะ ให้ได้ความสัมพันธ์นี้มาอยู่ใกล้ๆในชีวิตของเขานะ เหมือนเขารู้สึกกับเรามากพอที่เขาจะไฟท์นะ ที่จะไม่ปล่อยให้มันเงียบอยู่ แต่คุณเนี่ยเหมือนเงียบอยู่ไม่กล้านะ ตายแล้วอยู่ๆก็มาเจอเสี้ยนตำ ว้าย Five of Swords ตัดหัวฉึก The Lovers คุณระวังให้ดีเขาจะตีหลังแตก คุณน่าจะมีรักกันแบบว่า มีการต่อสู้ดิ้นรนกันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่โสดเราไม่โสด หรือไม่ก็แบบว่ามีคนมาจีบเราเยอะเหลือเกิน เขาจะต้องสู้ต้องฟันฝ่า หรือไม่ฝั่งเขาก็เป็นพวกแบบ เอ่อ popular เราก็ต้องไปสู้ไป fight อะที่จะได้เป็นเป็นหนึ่งในตองอูอะไรประมาณนั้น หรือเป็นหนึ่งในใจเธอนะคะ มันมีเรื่องของการต่อสู้ดิ้นรน เป็นเรื่องของการ fight การเอาชนะจิตใจกันเกิดขึ้นนะ ในตอนนี้ซิสมีความรู้สึกว่าคุณก็มาวินอยู่นะ เขาใส่ใจเขาให้เวลาคุณ เขาให้ attention คือให้ความใส่ใจอะกับคุณเป็นพิเศษ Two of Swords เรื่องนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนเหยียบเรือสองแคมนะคะ King of Swords พอความสัมพันธ์ดำเนินมาถึงจุดหนึ่งนะ คุณกับเขาเนี่ยจะเริ่มใช้สติกันมากขึ้นนะหลังจากที่หลุดหลุดกันมาระยะหนึ่งนะ judgment ออกมานะ มันอาจจะจากการที่คุณต้องสู้ต้องไฟแล้วมันเหนื่อยนะ พอเหนื่อยแล้วคุณเริ่มมานั่งคิดพิจารณาว่า เฮ้ย ตกลงเราต้องการอะไรกันแน่ ตกลงเรากำลังทำอะไรกันอยู่ ตกลงเรากำลังเป็นอะไรอยู่ ตอนนี้มันเหมือนแบบคนกำลังงงๆกับชีวิตของตัวเอง หรือความต้องการของตัวเอง และกับสิ่งที่ตัวเองกำลังกระทำนะคะ และสักพักซิสมีความรู้สึกว่า judgment ออกมาเนี่ย อาจจะมีคนมาสะกิดคุณแรงๆให้คุณได้รู้สึกตัว ว่าคุณกำลังเล่นกับอะไรอยู่ คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังหลงไปถึงไหนแล้วอะไรแบบนี้นะ เหมือนเรียกสติกลับมา เหมือนเรียกปลุกปลุกให้คุณตื่นอ่ะ เหมือนคุณอาจจะไปอยู่ในภวังค์ของความรักหลงไหลไปสักครู่ ชั่วครู่ชั่วยามนะคะ พอถูกหยิกถูกสะกิดเนื้อขึ้นมาก็ อุ๊ย อ้าย ตื่นแล้ว เออจริงนะเธอ เออนะ ใช่ อะไรแบบนี้นะจ๊ะ ไปดูต่อ ไอ้ยะ แปดดาบ ซิสเห็นความสัมพันธ์นี้นะ มันมีแต่อุปสรรค มันมีแต่เรื่องราวรอบๆตัว ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกันยากนะคะ อืม รู้สึกได้ถึงการมีมือคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ โอ้ มีความแตกต่างห่างไกล ถ้าคุณจะทำอะไรหรือคุณจะพยายามในความสัมพันธ์นี้ ขอให้คุณคิดดูดีๆถึงบริบทรอบๆตัวอีกหลายๆด้านที่มันอาจจะแบบไม่เอื้ออำนวยไม่ส่งผลดีให้กับความสัมพันธ์นี้ที่จะไปต่อได้นะ King of Swords ใช้สติปัญญาเยอะๆนะคะ เรื่องนี้นะ บางทีมันอาจจะเป็นแค่ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ จังหวะของชีวิตเท่านั้นเอง ที่ผ่านเข้ามาเพื่อที่จะเป็นบทเรียนนะคะ Ace of Swords เดี๋ยวคุณก็จะตัดสินใจได้แหละ เดี๋ยวคุณก็จะเคลียร์แหละว่า อยู่ๆก็เสี้ยนก็มาตำเนี่ย ตกลงเสี้ยนนี้คืออะไร <laughs> เสี้ยนหนามหัวใจหรือว่า มันคือความรักจริงๆ เดี๋ยวคุณก็จะชัดเจนได้ด้วยตัวคุณเองนะ พอคุณนิ่ง พอคุณคิด พอคุณพิจารณาทุกสิ่งอย่างอันแล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร เขาใช่คนที่สำคัญในชีวิตของเราจริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นภาวะหรือมันเป็นโมเมนต์ของความเหงา ความตื่นเต้นชั่วครู่ชั่วยามที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เดี๋ยวคุณจะพิจารณาได้นะ เออ แต่ละเคสแต่ละกรณีแล้วแต่บริบทในชีวิตของคุณนะคะ แต่ซิสเห็นการต่อสู้แย่งชิงนะ ขอสรุป เจ็ดถ้วย มันเป็นซิสมีความรู้สึกว่าถ้าคุณมองดีๆนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่มันทำให้ชีวิตของคุณดูมีสีสันเท่านั้นเองนะ และคุณก็รู้สึกสนุกกับมัน รู้สึกตื่นเต้นกับมันนะคะ มันยังไม่ใช่ความแน่แท้ของชีวิต มันยังไม่ใช่ความเที่ยงแท้ของชีวิตนะ The Moon คุณหลุดเข้าไปอยู่ในภาวะของอารมณ์ความรู้สึกกำลังครอบงำคุณ คุณกำลังสนุกกับการได้เล่นได้คุยได้หยอกได้เอินนะ การสื่อสารกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าคุณ connected คุณต่อกันติดกับเขา คุณรู้สึก ว่าความสัมพันธ์นี้พิเศษนะ เขาก็รู้สึกหลงไหลได้ปลื้มคุณไม่น้อยไปกว่าคุณกำลังหลงไหลเขานะ แต่ทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายกำลังอยู่ในภวังค์ของอารมณ์ความรู้สึกที่มันครอบงำ ถ้าคุณจะออกมาจากภวังค์ความรู้สึกนั้นเดี๋ยวก็จะมีคนมาสะกิดคุณเอง สักพักหนึ่งคุณก็จะตื่นขึ้นมาเองนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะปล่อยให้ตัวเองเล่นๆอยู่ แต่ซิสมีความรู้สึกว่าคุณยังพอรู้ตัวนะคะ อาจจะแบบเออ ตัวเองเล่นได้แค่ไหน ตัวเองสนุกได้แค่ไหน ถึงจุดไหนพอนะคะ แต่ในบางเคสบางกรณีเพื่อนของเราอาจจะแบบ เรียกว่าอะไรอะ ยังดำดิ่งลงไปในในห้วงของอารมณ์ความรู้สึกจน หลงไปแล้ว แบบหลงหลงไหลไปแล้วว่า เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วนะ ตอนนี้เหมือนคนหลงทางกลับบ้าน หาทางกลับบ้านไม่เจอ มันหลงรักไปแล้ว มันหัวปักหัวปั๊มไปแล้ว อันนี้แต่แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีการที่คุณมาเจอคลิปคลิปนี้ ขอให้ฟังและถ้ามันรู้สึกว่าโดนใจนะคะ กลับไปรีฟังใหม่ว่า message วันนี้ต้องการจะให้อะไรกับคุณนะคะ ซิสไม่ spoil นะ อ่ะ มาดูต่อว่าเรื่องราวความรักของคุณกับเสี้ยนหนามที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยนะ เหมือนอยู่ๆก็เข้ามาตำใจเอาซะงั้นเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร Free yourself คุณหลงไหลได้ปลื้มไปเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังติดลม กำลังอยู่ในภวังค์ของความรักความลุ่มหลงนะจ๊ะ โอ้ยตายแล้วไม่ฟินเท่าไหร่เนาะ แต่ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราก็จะได้ตื่น ตื่น ตื่นกันนะจ๊ะ ไม่นอนหลับยาวๆ True Love มี True Love ออกมานะ ซิสขอมองว่า บางครั้งความรักที่คุณมองหาว่าต้องการรักแท้เนี่ย มันปนๆไปกับความรู้สึกที่ว่ามันหลงไหล หลงไหลหรือแบบคุณ imagine ถึง true love และคุณติต่างเอาว่า หรือความรู้สึกที่มันเข้ามาตอนนี้ มันเหมือนกับว่ามันเป็นความรักแท้ของคุณ ซึ่งคุณจินตนาการให้มันเป็นไปในอย่างที่คุณต้องการจะให้มันเป็นนะคะ ซิสไม่ได้ตีความว่าครั้งนี้ไพ่ตรงนี้พลังงานทั้งหมดตรงนี้มันคือ true love นะ ซิสมองว่าคุณเข้าใจว่ามันคือ true love ซึ่งจริงๆแล้วมันคือคุณกำลังติดอยู่ในวงล้อมของอารมณ์ความรู้สึกที่เข้าเข้าครอบงำคุณนะ ดูกันนานๆไปกว่านี้นะคะ อย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจอะไรว่าดีไม่ดี ใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง เผื่อใจไว้ด้วยนะคะ ต้องใช้เวลาและทุกอย่างคุณจะเข้าใจว่ามันคืออะไรที่เข้ามาในชีวิตเราตอนนี้นะ ตอนนี้คุณอาจจะยังงงๆอยู่ เดี๋ยวสักพักคุณจะรู้นะ แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีซิสมีความรู้สึกว่าแต่ละคนมีเวลาของตัวเองไม่เท่ากันนะกับการที่จะเข้าใจอะไรบางอย่างในแต่ละเรื่องแต่ละราวในชีวิตนะคะ อ่า ไพ่จะออกมาบอกอะไร ให้ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณรักใครสักคน และคุณกำลังได้ความรักจากใครสักคนนะคะ แล้วก็ขอให้มั่นใจว่าคุณเองก็มีค่าพอหรือแบบคู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆนะคะ ที่เป็นสิ่งที่หัวใจคุณปรารถนานะ มันไม่ผิดไม่เพี้ยนไปซะหมดนะคะ If you could do anything, what you would be? ไพ่ใบนี้นะคะ มันเหมือนกับผู้หญิงที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณทำอะไรก็ได้ คุณต้องการเป็นใครก็ได้ คุณสามารถที่จะ manage ชีวิตตัวเองได้ด้วยความมั่นใจของตัวเอง ด้วยความรักที่มีให้กับตัวเอง ด้วยสัญชาตญาณของตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของความรักที่คุณอาจจะแสวงหา true love อยู่เนี่ยนะ คุณเองก็มีค่าคู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆ แล้วก็ความรักที่จริงใจนะคะ กรณีนี้นะ หน้าไพ่วันนี้แล้วก็เมสเสจที่มาถึงคุณวันนี้ให้คุณใช้เวลาดูคนที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยนานๆ นานๆ อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่ามันคือความรักที่แท้จริง หรืออย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่าเขามาหลอกเราเข้าแล้วนะคะ ใช้เวลานะ แต่ถ้าเกิดเป็นเคสของคนที่คุณมีรักซ้อนกันนะคะ เขามีคนอื่นอยู่แล้ว เราก็มีคนอื่นอยู่แล้ว หรือเขามีคนอื่นแล้วเรามาเป็นอีกคนนึง หรือเป็นอีกตัวเลือกนึงเนี่ยขอบอกเลยมันไม่ใช่ true love นะคะ มันคือความเห็นแก่ตัวนะ ง่ายๆ ไม่ต้องคิดซับซ้อนนะคะ ถ้าบริบทมันเป็นแบบนี้ ดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ทางออกมีนะคะ แต่ทางออกตอนนี้คุณอาจจะจินตนาการไม่ได้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน ถ้าคุณตกหลุมรักไปแล้ว หรือคุณรู้สึกว่าเป็นรักครั้งนี้ที่ฉันไม่สามารถขาดมันได้อีกแล้ว เป็นรักครั้งนี้ที่ฉันไม่สามารถสูญเสียมันไปได้อีกแล้ว คุณเข้าใจผิดนะ เดี๋ยวมันก็จะมีทางไป เดี๋ยวมันก็จะมีทางออก เดี๋ยวมันก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ ให้คุณตื่นเต้นได้อีกนะคะ ไม่ใช่แค่ตรงนี้เท่านั้นนะ ขอให้มั่นใจว่ามีเรื่องราวดีๆ มีทางออก สิ่งที่คุณปรารถนาเรื่องของความรักหรือรักแท้เนี่ยนะ คุณก็จะได้พบได้เจอมัน และคุณก็มีค่าคู่ควรที่จะได้นะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในจุดที่แบบ เจอคนรัก เจอความรักเข้ามาแล้วรู้สึกว่าอินฟินจริงจังกับมันนะคะ ซิสขอให้คุณเบรกตัวเองไว้นิดนึงนะ กับการเจอไพ่ในวันนี้ หรือการมาดู Love Message ในวันนี้นะ อุปสรรคยังมีอีกเยอะแยะเลย แล้วก็มันเป็นเรื่องของการแข่งแย่งแข่งขันนะคะ มันค่อนข้างเหนื่อยสักหน่อยกับความรักที่กำลัง คุณกำลังผจญอยู่ในเวลานี้นะ ถ้าคุณจบได้คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ รอคอยโอกาสใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ โอเค วันนี้จบแล้วนะ อาจจะไม่ฟินอย่างใจอยากนะคะ รับได้เท่าที่รับไหว รับไม่ไหว ก็ปล่อยมันไว้แค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ จบแล้วค่ะ วันนี้เจอกันแค่นี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย